ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ บ้านไหนมีระวังให้ดี โบราณว่าไว้ บ้านแบบไหนอยู่แล้วอายุสั้น เจ็บป่วยบ่อย คนในบ้านแตกแยก ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ฮวงจุ้ยโรคทำให้เจ็บป่วยบ่อย เจ้าของบ้านอายุสั้น บ้านไหนมีก็ให้ระวัง ฮวงจุ้ยโรคบอกเลยว่าตามหลักฮวงจุ้ยนั้น โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาที่เกิดขึ้นมักมีผลมาจากฮวงจุ้ยในบ้านที่ไม่ดี ซึ่งจะส่งผลให้คนในบ้านมีแต่ความเจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งส่งผลเสียให้เจ้าของบ้านอายุสั้นลง เพราะสารพัดโรครุมเร้า ซึ่งเราก็จะขอแนะนำเคล็ดลับดีๆ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ เรียกได้ว่ากันไว้ดีกว่าแก้ หรือทำเพื่อความสบายใจ ซึ่งลักษณะของบ้านที่มีฮวงจุ้ยโรคก็มีดังนี้ 1. ลมไม่พัดแดดไม่ส่อง แสงแดดและลมเป็นสองสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับบ้าน เพราะแสงแดดมีหน้าที่ไล่ความชื้น ฆ่าเชื้อโรคในบ้าน ลมก็ช่วยไล่กลิ่นเหม็นอับในบ้านได้ ซึ่งบ้านที่อึมครึมไม่ค่อยมีแสงแดดเข้าถึง แถมยังอับลมจะส่งผลให้คนในบ้านเจ็บป่วยได้ง่าย 2. หมั่นเปิดประตูหน้าต่าง หากมีคนอยู่บ้านควรเปิดประตูหน้าต่างทุกห้องเพื่อให้ลมเข้าบ้านและช่วยในการไล่ความชื้นออกไป นอกจากนี้หน้าบ้านก็ควรจะเป็นลักษณะเปิดโล่ง ไม่ควรหาอะไรมาปิด เพราะจะทำให้ขวางทางลมค่ะ 3. ประตูห้องน้ำ ในส่วนของประตูห้องน้ำควรอย่างยิ่งที่จะปิดไว้ตลอดเวลาหากไม่ได้ใช้ เพราะว่าห้องน้ำเป็นแหล่งของพลังงานลบ และอีกทางหนึ่งก็คือการป้องกันไม่ให้มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกมา และควรจะสร้างไม่ให้อยู่ติดกับห้องนอน แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ไม่ควรหันหัวไปทางห้องน้ำเด็ดขาด 4. การวางเฟอร์นิเจอร์สำหรับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านไม่ควรที่จะวางขวางทางเดินหรือหน้าต่าง และบริเวณหน้าต่างก็ไม่ควรวางของบนขอบหน้าต่าง เพราะจะทำให้เปิดหน้าต่างยาก 5. ของตกแต่งเสริมสุขภาพ ควรจะหาของตกแต่งบ้านเสริมดวง อย่างเช่นเหรียญจีนโบราณ 6 เหรียญ ผูกด้วยด้ายแดง มาแขวนทางทิศตะวันตก และทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะเป็นการเสริมดวง ให้อาการเจ็บป่วยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวปวดตัว ปวดท้อง จะช่วยให้สุขภาพของคนในครอบครัวดีขึ้น 6. แขวนโมบาย การแขวนโมบายรับลมตามมุมบ้าน เป็นการเพิ่มการเคลื่อนไหวให้หยินและหยางสมดุลกัน ซึ่งการแขวนโมบายไว้ในบ้าน เสียงโมบายที่กระทบกันกรุ้งกริ้ง ก็จะช่วยให้อารมณ์ดี ไม่ทำให้บ้านเงียบจนเกินไป และช่วยลดความเหงาและซึมเศร้าของคนในครอบครัวค่ะ ตามหลักความเชื่อของคนโบราณในการปลูกบ้าน ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำโบราณดังต่อไปนี้ไหม อย่าปลูกเรือนค่อมตอ อย่าปลูกเรือนค่อมตอก็หมายถึงว่าตอไม้ที่มีรากเยอะ มีมดแมลงงูอยู่ใต้ดิน เพราะใต้ต้นไม้ใหญ่เป็นโพรง เป็นดินร่วน จึงกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้อยใหญ่ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะสัตว์ที่มีพิษต่างๆนะคะ มันสามารถที่จะปล่อยก๊าซพิษออกมาบนพื้นบ้านได้ ถ้าพื้นเป็นไม้ ไม้จะบวมดีดตัวหนีสารพิษ สารพิษก็จะซึมขึ้นมา ทำให้คนในบ้านเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ โบราณเขาจึงห้ามปลูกเรือนค่อมตอ อย่านอนรอขวางตะวันก็หมายถึง ในบ้านสมัยก่อนที่มีบริเวณ เขาจะไม่ให้ปลูกเรือนขวางตะวันขึ้นลง จะร้อน ยิ่งเป็นสมัยนี้บ้านเป็นตึกกันหมด ยิ่งทำให้คลายความร้อนยากขึ้นกว่าเดิม อย่าปลูกเรือนหันหน้ารับแดด แดดเช้ายังพอทน แต่แดดบ่ายสิสุดทนร้อนทั้งวันทั้งคืนเชียวนะคะ และคำว่าอย่าสร้างบ้านหน้าประจัน ประจันหน้าวัดหรือศาลเจ้า ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีจิตใจมีพลังงานของคนอยู่ตรงนั้นค่ะ ประจันหน้าโรงพยาบาล เพราะมีวิญญาณคนเกิดคนตายมากมาย พลังที่พวยพุ่งเข้ามาบ้านเรา ก็จะมีทั้งวิญญาณ ทั้งเชื้อโรค จะทำให้คนที่อาศัยในบ้านป่วยง่าย ป่วยหนักเหมือนที่เขาห้ามไม่ให้คนป่วยไปโรงพยาบาล ไม่ให้ไปงานศพ เพราะจะติดเชื้อแทรกซ้อนได้ ประจันหน้าทางสามแพร่ง เวลาแต่งงานเดินผ่านทางสามแพร่ง ก็ไม่รู้จะเลี้ยวไปทางไหน ต้องยืนรอตรงทางสามแพร่ง เวลาแห่ศพก็มักจะมายืนรอตรงทางสามแพร่ง เพราะไม่รู้ทางไป พอรู้ทางเลี้ยวไปแล้ว ลืมเรียกผีไปด้วยผีก็เดินเข้าบ้านเราเลย เพราะผีไม่รู้ทาง ซึ่งทางสามแพร่งเป็นจุดอันตราย เพราะเวลารถขับมาไฟรถทุกคันก็จะฉายเข้าบ้านเรา คนในบ้านก็จะผวาตลอด คนยิงกันวิ่งหนีมา ถ้าบ้านเปิดโล่งก็จะโดนลูกหลง โดนกระสุนได้ง่าย คนในบ้านจะโดนยิงตายโดยบังเอิญ อย่าปลูกบ้านเรียงแถว จะเหมือนศาลาศพจะเกิดการประจันหน้ากัน เปรียบเทียบกัน ต่อเติมบ้านเหลื่อมล้ำกัน เกินหน้าเกินตากัน ทำให้เกิดการเปรียบเทียบ เกิดการกระทบกระทั่งกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่างบ้านทาวน์เฮาส์ในปัจจุบัน น้อยนักที่จะอยู่กันแบบสงบสุข อย่าทำเรือนคูน้ำไหล คืออย่าไปปลูกบ้านค่อมคูคลอง ทางน้ำไหลที่ลงมาจากยอดเขา เวลาหน้าน้ำอาจจะพัดพาน้ำป่ามาพังบ้านเราได้ งูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์มีพิษจะขึ้นบ้านเราได้ง่ายดาย ลูกเด็กเล็กแดงจะตกน้ำตาย ของมีค่าตกน้ำตกท่าได้ง่าย พอน้ำแห้งดินก็ถล่มยุบตัว อย่าปิดรูทางไหล อย่าปิดรูบ่อน้ำบาดาล อย่าเอาดินไปถม เพราะเวลาถ่ายของเสียลงไปในบ่อเกรอะบ่อซึมไหลลงไปที่ต่ำ ไปเจอบ่อน้ำบาดาล ถ้าปิดรูทางไหล ก็จะทำให้เกิดการอัดแน่นของแก๊ส ทำให้เกิดเหตุการณ์ส้วมระเบิดได้ เพราะมีแก๊สอัดแน่นมากเกินไป โดยเฉพาะทางภาคเหนือของไทย ที่ยังมีก๊าซกำมะถันอยู่ใต้ดินเยอะ เป็นเขตภูเขาไฟนั่นเอง อย่าปลูกไหลทาง ไหลถนนไหลเขาไหลแม่น้ำ ทางลาดทางไม่เสมอ ขาบ้านจะสั้นข้าง ยาวข้าง จะทำให้เกิดการรับน้ำหนักที่ไม่สมดุล มีการถาโถมไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไป เพราะฉะนั้นบ้านที่ปลูกลักษณะนี้จึงพังง่ายกว่าบ้านแบบอื่นๆ ความสมดุลของรากฐานไม่มี ขาบ้านแบบด้านที่ยาวกว่า จะหักพังได้ง่ายกว่าขาข้างที่สั้นกว่า อย่าปลูกเรือนอกแตก อย่าปลูกเรือนคู่ เรือนอกแตกไม่ดี เพราะเวลาฝนตกน้ำจะไหลลงมารวมอยู่ตรงกลางหลังคา มีปัญหาอะไรก็จะมาสุมอยู่ที่คนกลาง อย่าแยกสองบันได เพราะบ้านเราไม่ใช่โรงเรียน ไม่ใช่วัด จะทำให้คนในบ้านไม่สนใจไม่แคร์กัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ช่วยกันทำมาหากิน อย่าปลูกบ้านทางโค้ง อย่าโก่งคันศร อย่านอนทับคาน ปลูกบ้านทางโค้ง รถจะแหกโค้งเข้ามาชนบ้านเราบ่อย ไฟสาดส่องเข้ามาจะผวา คิดว่าขโมยเข้าบ้าน อย่านอนทับคานไม่ดี เพราะในคานมีเหล็กมีแร่ธาตุ ในตัวคนเราจะมีแร่ธาตุที่ดึงดูดกัน เปรียบเสมือนแม่เหล็ก แต่ความเป็นจริงเขากลัวคานหล่นทับตัวเราเวลาที่บ้านพังลงมา คานหรือเสาก็จะหล่นมาทับคนตายคาบ้าน อย่าอยู่สี่แยก บ้านที่อยู่สี่แยก รถหรือคนพุ่งมาจากไหนก็เห็นเราหมด รถจะแหกโค้งพุ่งมาชนเราง่าย อย่าแฉกทางไหล คล้ายกับทางสามแพร่งทางน้ำวนปากคลอง มีวังน้ำวนอันตราย เรือไปล่มตรงนั้นบ่อยมาก มีสัตว์ดุร้าย ชอบไปเล่นน้ำวนบริเวณนั้น อย่านอนบนไฟ อย่านอนบนจอมปลวก โพรงงู ซึ่งมีก๊าซพิษต่างๆ จอมปลวกมีสัตว์เป็นล้านๆ ที่บ้านเรือนไทยสมัยโบราณ ทำใต้ถุนสูง เพราะต้องการให้อากาศถ่ายเทสะดวก มีอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์เข้ามาถ่ายเทก๊าซพิษออกไป จึงจะอยู่กันได้อย่างปลอดภัย อย่าอยู่ใจกลางพื้นที่ที่เป็นแอ่งกระทะ อย่าปลูกบ้านในแอ่งกระทะ เมื่ออยู่ไปนานๆ อากาศเป็นพิษ น้ำท่วม พื้นที่ที่ต่ำที่สุดจะเกิดมลภาวะได้ง่ายมาก เพราะลมไม่พัดผ่านลงไปถึงใจกลางนั่นเอง เช่น พื้นที่แถบแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ใจกลางเมืองเชียงใหม่ อากาศเสียมากๆพอกับกทม เป็นเพราะพื้นที่แอ่งกระทะนั่นเอง จะให้ดี ซื้อที่รอบๆนอก อากาศจะดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือข้อห้ามเกี่ยวกับการปลูกบ้านของความเชื่อของคนโบราณนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ